สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับพระอาจารย์วัดป่านะครับ มาตามตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2566 พี่น้องนะครับ ผมกราบนมัสการพระอาจารย์วัดป่านะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณทางช่องบ่าวเฒ่าชาแนลนะครับ ช่องแม่หมูพาโชค ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลล่าชาแนล เอามาฝาก FC เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมบ่เป็นการเสียเวลา ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม
พระอาจารย์
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
งวดที่แล้วเห็นไหมครับผม
เดี๋ยวจะส่องไหม
อันนี้เห็นครับพระอาจารย์
เห็นเนอะ
85 ตรงๆ กี่งวดแล้วครับพระอาจารย์
สี่
สี่หรือสาม
สี่
สี่ เข้าตั้งแต่ไหน 64 แล้วยังไง
10
มี 14
15
อ๋อ 15
14 15
อ๋อ 15 ก่อน 14
15 14 19
85 ท่านผู้ชม พระอาจารย์บอกว่าสี่งวด แต่บ่าวเฒ่าจำได้สามงวดนะครับ งวดที่ผ่านมา 85 ตรง
ๆ เมื่อวานจุดธูปแล้วนะ
จุดธูปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
จุดธูปเพชรเงินล้านแล้ว เห็นพระอาจารย์บอกว่าฝันดี คืนวันพระ
ฝันว่าญาติแม่หมู
ค่ะ
ว่าให้หลานน่ะ พาหลานตัวน้อยน่ะ พาไปหาหมอ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอหาหมอเสร็จเขาแจ้งตำรวจมาจับ
ครับ จับใครครับ
จับฉัน
จับพระอาจารย์
ใส่กุญแจมือ
ค่ะ
จับใส่กุญแจมือเลย
ครับ
โยมสองคนนั่นแหละ ญาติแม่หมูนั่นแหละ
ค่ะ
เออ ก็เลยตื่นมา
ครับผม
เลยตื่นมา เอ้า ผู้หญิงเขาตีกันยังไง ผู้หญิงสองคน ก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยตีออกมา ก็เลยตีออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
ผู้หญิงเป็นสี่ สี่สองคนก็เป็นแปด 78
เอ้า ผู้หญิงเป็นสี่ สี่สองคน บวกกันเป็นแปด เอาแล้วเจ็ด
จะไม่เป็น 24 ป่ะคะ
แล้วเจ็ด
ก็ไม่รู้
แล้วเจ็ดมาจากไหน ค่ะ พระอาจารย์
ก็เจ็ดก็ในตำราก็เลยเอาอันนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าเขาตีกันยังไงอะนะ
ชุดพระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับ ดูชุดที่พระอาจารย์ในนี้เป็นชุดเก่า
อะไรรู้ป่ะ
อะไรครับผม
เจ้าที่เขามาบอกแล้ว
เอาฝันนะ
มาบอกแล้ว
ฝันวันไหน
ว่าจะถมที่ให้
พูดดังๆหน่อยพระอาจารย์ FC ไม่ได้ยิน ฝันอะไรครับ
เจ้าที่เขาบอก
บอกใครครับ
ที่ศาลบอก
ที่ศาล
เออ แว่วๆ ออกมา
ได้ยิน คืนวันไหน
คืนวันพระ
อ้าว ฝันสองครั้งเลยยังไง
เนี่ย เขามาพูดใส่หูคำนี้เลย
ครับ
เนี่ย
87 ก็เลยตีใส่ตัวฝันเห็นผู้หญิง โอ้ เอาแดดมันส่องท่านผู้ชม
แดดมันส่องนะ แดดมันส่อง ขยับไปทางนี้
พระอาจารย์
แดดมันส่อง
พระอาจารย์นะ ตัวเลขมัน FC จะเห็นไม่ชัด นี่คือชุดที่พระอาจารย์ให้ตอง อันนี้ชุดเก่า
อันนี้ชุด
นะครับ เข้าตั้งแต่ 15 15 14 19 85 เออ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นสี่งวด แต่บ่าวเฒ่าจำได้สามงวด งวดที่แล้ว 85 ตรงๆ นะครับ
นี่จุดธูปแล้วนะ
จุดธูปเพชรเงินล้าน นี่เลขธูปเพชรเงินล้าน จุดวันไหนวันพระเหมือนกันเลยครับผม
ใช่ ใช่
662นะครับระวังกลับหัวด้วย
62 กลับหัวนะ
เป็น92นะครับท่านผู้ชมนี่662เลขธูปเพชรเงินล้าน
ไปทำฟันมา
<laughs> เอาพระอาจารย์
ท่านผู้ชม
ฝันเห็นผู้หญิงสองคนญาติแม่หมูไปแจ้งตำรวจมาจับพระอาจารย์
ใช่ นะจับใส่กุญแจมือเลย
ไม่ใช่เลขเข้าแล้วบอกค่ะ
ตำรวจจับ พระอาจารย์
อือฮึ
มี7
ค่ะ
เจกาอะไรฉันตีไม่เป็น
742หรือเปล่า
ก็ไม่รู้
ผู้หญิงสี่
เออค่ะ
สองคน
เราก็ไม่รู้
ครับ
แต่ฉันตีเป็น7ไป
เพราะในนี้ 72ก็มีอยู่นะครับนี่พระอาจารย์ให้ต่องวดมี
อ๋อค่ะ
แต่ฉันไม่รู้ว่าจะเขาตีกันยังไง
861เพราะว่าถ้า87นี่ครับพระอาจารย์ก็ที่ฝันว่า
เจ้าที่มาบอก
เจ้าที่
เจ้าที่เขามาบอกแล้วใช่
ภู มิที่ศาลน่ะ
ใช่เขามาบอก
มาบอก 87เลยครับผม
ใช่ มาพูดข้างหูเลย
เอ้าก็บอกตัวนี้เลยตัวที่พระอาจารย์เน้นเลยดิ
โอ้
นี่เลยก็เลยจัดมาเลย
ครับผม ครับ
จัดเลย
โอ้
พระอาจารย์เน้นตัวนี้เลย7887ท่านผู้ชม
อันนี้เลขทูบนะ
อันนี้เลขทูบ62 อ๋อ
อันนี้เลขในตำราเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
ตั้งใจจะซื้อ61ไปจับ ไม่รู้เขาจับมาให้ยังไง18
ได้18 จะเอา6116 ได้18อันนี้ครับพระอาจารย์ก็เน้นชุดนี้ชุด
ฮะ จัดมาเลยนี่
7887นี่ครับชุดที่พระอาจารย์เน้นแล้วก็ภูมิเจ้าที่นะครับภูมิที่อยู่ข้างศาลนะ
เขาบอกว่า
ตอนนั้นพระอาจารย์เห็นเป็นตัวเลขลอยออกมา
ใช่
19งวดที่ออก 19แต่นี่ฝัน
ใช่อันนี้มากระซิบข้างหูเขากระซิบข้างหูเลย
มาบอกข้างหูเลย
อืม
บอก87นี่นะ
ใช่
บอก87ตัวนี้
ใช่ บอกว่าจะถมที่ทำดีทำให้ที่ให้ใหม่
ตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นศาลไหมเดี๋ยวเบา
เห็นไหมเห็นสารไหม
เห็นศาลข้างต้นยางไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะครับผม นี่ครับดูมือเบาเท่าชี้นี่ครับผม ศาลต้นยางนะครับผมนั่นแหละครับภูมิเจ้าที่ นะครับมากระซิบข้างหูคืนวันพระ
ใช่
นะครับท่านผู้ชม
ต้องงวด
เอาให้พระอาจารย์เขียนเลขทูปให้
เลขทูบเนาะ
ใส่ข้างเหมือนเดิมพระอาจารย์
ใส่ เลขทูบเนาะ
เลขทูปก็ตรงกับในตารางนะคะ
ใช่ใช่ใช่เลขทูบ
ค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวเขียนอีกใบหนึ่งไหมเลขทูปเลขฝันด้วย
ก็ตรง ไม่เอาแค่นี้พอเดี๋ยว FC จะว่าหลายตัว
เลขฝันก็ตรงกับอันนี้เหมือนกัน
นี่นะ
ครับ
ค่ะ
งั้น
เอา
เดี๋ยวเลขฝันเนาะ
นะครับผมว่าต้องเขียนใส่อีกใบหนึ่งมันจะได้มันถ้ามันเต็มนี่มัน เดี๋ยวพระอาจารย์ดึงมาเขียนใส่นี่เลย ครับผม
กระดาษเราเยอะไม่ต้องกลัว
ครับ อันนั้นพระอาจารย์จับนี่ขึ้นก่อนครับ ครับ เขียนเลขฝันตรงนี้เลขทูปตรงนี้ก็ได้ครับผม ฝันพระอาจารย์เขียนฝัน ฝันตีเป็นตัวไหนพระอาจารย์
ไม่รู้เขา
เขียนฝันตีลงมานี่ครับผม
มาบอกตัวนี้เนี่ย
อันนี้คือฝันบอก87นะครับผม
อันนี้เลขทูบเนาะ
ครับ เลขทูปตรงนี้เลย
เลขทูบ นี่อย่างนี้
อ๋อ ไม่อันนี้ไม่เขียนลงนะ
ไม่เขียนลงเขียนให้เต็มเต็มอย่างนั้นเลย
แล้วไม่ตีอะที่ว่าฝันว่าผู้หญิงสองคน
ไม่รู้ว่าจะตียังไงให้ FC เขาตีให้บ่าวเฒ่าตีดิอ่ะ
ค่ะ
ถ้าผมตีเป็น
7 7
742 724
ก็ไม่รู้ว่าฝันว่าโดน
พระอาจารย์เขียนเส้นนี้ครับผม เพราะว่ามันก็อยู่ในชุดนี้นะ
742เนี่ยนะ
ครับผม
เดี๋ยวว่า FC จะว่าเอ๊ะทำไมมันหลายตัว ก็เลยจัดลอตเตอรี่ชุดนี้แหละที่เขามาบอก
ครับ
กับเลขธูป
แต่จริงผมชอบเป็น724นะท่านผู้ชมแต่ตีความฝันพระอาจารย์นะท่านผู้ชมนะพระอาจารย์ฝันว่า ผู้หญิงสองคน
แจ้งตำรวจมาจับ
นะครับแจ้งตำรวจมาจับพระอาจารย์
จับใส่กุญแจมือเลย
พระอาจารย์ก็เป็น 7ท่านผู้ชมนะผู้หญิง4
อืม
2คนที่จริงเป็น724 742ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวพระอาจารย์ผมเอาดูชุดFC จะได้เอาชุดนี้พระอาจารย์
เดี๋ยวจะงง เอาชุดเก่าออกก่อน
ชุดเก่าออกครับผม นี่ครับ เลขทูป662นะ อย่าลืมกลับหัวด้วยนะท่านผู้ชมนะ เขียนพระอาจารย์วัดป่า
ไม่ใช่เลขพระอาจารย์เข้าแล้ว <laughs> ถูกตำรวจจับน่ะ
น่าจะถูก
ค่ะ
น่าจะเข้าแล้วแหละ
นี่ครับเพราะว่า
อืม
นะครับถ้า742ก็อยู่ในสูตรพระอาจารย์นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม อยู่ในสูตรก็คือจับมาจากชุดนี้
742
ครับ
เนี่ย
พระอาจารย์เน้นตัวไหน
ที่ฉันชอบก็คือชุดนี้
นี่ครับชุดที่เน้นให้เลย
กับ
เอาวงให้หน่อยครับพระอาจารย์เอาวงอีกทีหนึ่งตัวนี้จะได้รู้เอาสีแดงวงเลยพระอาจารย์ นะครับ คือเหมือน
นี่นะ
8 7
87กับ42 4เอ้ยไอ62เนาะ
6 2 เขียนใส่ตรงนี้นี่ครับพระอาจารย์
62 เอาตรงนี้ก็ได้
เขียนใส่ตรงนี้เลยแยกออกมา นี่ครับสีนี่ครับพระอาจารย์ เขียนแยกออกมาเลย นี่คือเลขทูป
นี่นะ
ครับผมพระอาจารย์เขียนมาให้เลย เน้นตัวนี้
นี่เลย
พระอาจารย์เน้นให้ไปสองคู่นี้พอดีตรงกับเลขฝันเลขทูปพอดี
ตึงก่อนเลขในตำราด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้เบาเท่ามาตี เป็นตัวนี้ ฉันตีไม่เป็น
เพราะว่าพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าก็เลยตีพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ตีฝันบอกว่าผู้หญิงสองคนแจ้งตำรวจนะครับมาจับพระอาจารย์พระอาจารย์ บ่าวเฒ่าตีเป็น7นะครับผมผู้หญิงนาม4นะครับสองคน742 724ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
จับใส่กุญแจมืออยู่อย่างเงี้ยเลยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
บอกเอ้าจับฉันทำไมบอกข้อหารักเด็ก
<laughs>
ก็บอกพาเด็กมาหาหมอไม่ใช่เหรอ ก็บอก ข้อหารักเด็กว่ะ
อ๋อ ค่ะ
พระอาจารย์ฝันว่าภูมินะครับ
มากระซิบข้างหู
มากระซิบข้างหู นะครับ 87นะครับผม 87 ก็ตรงกับชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ต่องวดนะครับ 87
แต่ที่เขียนให้สามตัวนะ ที่ว่าเขียนให้สามตัวนะ ได้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง นี่ ที่ว่าเขียนให้ มันจะกลับกันเฉยๆ
678 687
ใช่
เอานะครับ ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดมี 816 นะครับ 816 นะครับ 24 ก็อยู่ในชุดนี้อยู่ท่านผู้ชมครับ 264 นะครับผม 687 นะครับ สามหางก็เพิ่มมาตัวนี้หนึ่งก็เป็นสี่หางท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้บ่าวเฒ่าตีความฝันพระอาจารย์ให้นะครับ แต่พระอาจารย์ฝันนะ ฝันเลยครับ คือว่าภูมิเจ้าที่นะครับ มากระซิบข้างหู 87 นะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์ก็เน้นชุดนี้เยอะ 87 78 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์ย้ำให้แล้ว เน้นให้แล้วนะครับผม
อันนี้
สี่งวดแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วนะ โค้งสุดท้าย อันนี้โค้งสุดท้าย
เอากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุ เจริญพร
ครับ สาธุครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ